แต่แน่พบกับช่อง Journey June วันนี้เราจะไปทำบุญกัน เพราะว่าเนื่องจากว่าเพื่อนเราอ่ะมันไปบนไว้ว่าถ้ารอด F แล้วจะเอาไข่ไปถวาย หนึ่งพัน ฟอง แล้วมันไม่รู้จะเอาไข่ไปไหน เราก็เลยชวนมันไปบริจาค แต่นี่เราก็ได้ทำกับข้าวมาแล้วด้วย เดี๋ยวเราไปกัน นี่เราก็ได้ถึงบ้านเพื่อนแล้ว แล้วเราก็จะได้ไข่ของเพื่อน หนึ่งพัน ฟอง เนื่องจากเพื่อนรอด F แล้ว <laughs> ไปยกขึ้นรถเลย
ก็หมาหนึ่งตัว เดี๋ยวนะ นี่คอนเทนต์ใครกันเนี่ย อีเหี้ย
ไอ้อ้วน ตอนนี้เราก็กำลังจะไปบริจาคกัน ซึ่งไปบริจาคที่สนามหลวง โดยเราได้ลงทะเบียนไปแล้วใช่ไหมตั้งหลัก
ใช่ ลงทะเบียนใน Google Form
ใช่ แล้วเขาก็จะเปิดให้ไปเนี่ยเป็นเวลาด้วยนะ จะมีรอบเที่ยงแล้วก็หกโมงป่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย นี่ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะจุดแจก เดี๋ยวเราจะเดินไปดูก่อนว่าแจกตรงไหนดี เพราะว่าเมื่อกี้ถามพี่ตำรวจใช่ไหม เขาบอกว่าแจกตรงนี้ได้เลย เพราะว่าเป็นตอนเย็นสามารถแจกได้ แต่เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าจุดแจกเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง ไปดูกัน นี่ทุกคนเราก็ได้ถึงจุดแจกนะ ตรงนี้ก็จะมีเทศกิจอยู่แล้วเราก็บอกเขา แล้วเดี๋ยวเขาก็จะบอกให้เอ่อชาวบ้านเนี่ยจัดแถวให้ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาของอ่ะ เอารถมาเทียบท่าแล้วก็แจกได้เลย เขาจะคอยจัดระเบียบให้ ไม่ต้องห่วง โอเค
ของบางอย่างเนี่ยที่เราเห็นว่ามันไม่สำคัญ บางครั้งมันอาจจะสำคัญสำหรับคนคนหนึ่งมากๆเลยก็ได้นะ อย่างเช่นวันนี้เพื่อนเราเนี่ยไม่รู้จะเอาไข่ไปบริจาคที่ไหนตั้งแปดร้อยฟอง เราก็เลยชวนมาบริจาคที่นี่ มันก็ทำให้พี่ๆเขาเนี่ยอิ่มไปได้หนึ่งมื้อเลยนะทุกคน และที่สำคัญถ้าใครไปแก้บนแล้วไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนก็มาบริจาคได้นะ อย่างน้อยมันก็ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมีความสุขได้ในหนึ่งมื้อนะทุกคน
พร้อมแล้วค่ะ
ถ่ายนะฮะ
สามลูกสามลูก เอาไปละสามลูก ให้หมดไวๆได้มาข้าวก่อน จ้า
ที่สั่นไหวริบหรี่ ความแรงเดินมันคงตราบนิรันดร์
นี่เขาก็จะเริ่มแจก
ไม่ทำให้เสียใจ ต้องเสียซื่อตลอดเว ลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ซ่อน ที่พระชนแล้วฟื้นคืนพระชนคือคืน
นี่เราก็ได้บริจาคเสร็จแล้วนะทุกคนใช้เวลาน้อยมากๆประมาณสิบนาทีก็เสร็จแล้วเพราะว่าเขาต่อแถวกันเป็นระเบียบมากแล้วก็เข้ามาเอากันทีละคนเลยนี่เราก็รู้สึกอิ่มเอมใจมากนะที่ให้เขาอะแบบเออมันก็รู้สึกดีอะแบบว่า ให้เขาแล้วเขาก็แบบขอบคุณอะไรอย่างนี้แบบมันก็รู้สึกดีกับเราด้วยใช่ไหมเรารู้สึกอะไรตากล้อง <laughs> อันนี้รู้สึกไงบ้างหัวทองที่เอาไข่มาบริจาค
ก็ดี มันเป็นระเบียบดีอะมันง่ายดีอะมันไม่แบบไม่พลุกพล่านมากอะ
ใช่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งๆนะ บ๊ายบาย